อยากสอบถามเอาเป็นรายละเอียดแล้วกันสำหรับบ้าน Surf House เนี่ยนะฮะว่ายังไงมีห้าห้อง
ห้าห้องนอนหกห้องน้ำ
ห้าห้องนอนหกห้องน้ำนะครับ
ครับแต่ละห้องมีห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำส่วนตัว
แพงไหมฮะ
ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
พันสามร้อยเก้าสิบ
อันนี้รวมอาหารเช้านะครับ
อืม
บ้านของเราเนี่ยจะเป็นสไตล์ bed and breakfast
ครับ
นะครับเป็นบ้านเล็กๆสบายๆนะครับเน้นความเป็นบ้าน
อ่า
มากกว่าความเป็นโรงแรม
ครับ
ครับ
นะครับแต่ละห้องนี้เป็นแต่ตัวบ้านเป็นบ้านเก่ามาก่อน
ครับผม
นะครับแล้วเราก็มาตกแต่งใหม่ทุกห้องทาสีใหม่เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่หมดทุกอย่าง
ครับ อืม
แล้วก็ใช้เตียงที่มีคุณภาพหน่อยเพราะว่าการเล่นที่เหนื่อยก็ต้องมีการ
อืม
สบาย
พักผ่อน
พักผ่อนที่ดี
สบายเออ
ที่ดี
ครับ
นะครับเพราะผมจะเน้นเรื่องนอน หาต้องต้องห้องนอนต้องสบายอยู่แล้ว
อ๋อ
ถูก
อารมณ์เหมือนบ้าน
เตียงน้ำหรือเปล่าครับ
เตียงน้ำเดี๋ยวต้องถามพี่จิ๊บ
เออแล้วมีมีหยอดเหรียญด้วย
<laughs> เอ๊ะอ่าในในห้องหนึ่งเนี่ยครับมันจะมี
ฮะ อะไรของครับ
อุปกรณ์อะไรบ้างเหมือนกับว่ามีเตียงมีตู้เย็นมี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
มี
ฮะทั่ว
ถามรายละเอียด
เซิร์ฟด้วยมั้ง
ก็เขามีเซิ
มีครับ
มี
ร์ฟไง
เซิร์ฟมีจริงครับมี
มีอ๋
เออ
มีวางมีวางไว้ให้คนที่มาพักได้สัมผัสนะครับ
อ
ใช่
แล้ว
ครับ
คือติดไว้หรือว่ายกมาวางได้ไหม
ก็ติดไว้ฮะ
ไม่คือผมก็นึก
เคยวางไว้
เดี๋ยว
อืมพี่คิดมากอ่ะ
ไอ อยากดูพี่เป็นเคียนู
<laughs> มาดูแล้วพี่
ครับ
ครับเคยเอาวางไว้ในห้องแต่ว่าพอดีแขกหยิบไปหยิบมาแล้วก็เราก็ต้อง
ครับ พัง
เรากลัวว่าเป็นของสะสมตั้งแต่เราอยู่ที่ที่อเมริกา
อืม ครับ
อ๋อก็คือของสะสมแล้วเอามาด้วย
ครับ ของสะสมเราเองครับเป็นประมาณสิบ
ครับ
สิบห้าตัวอะไรก็ว่าไปนะทุกอย่างเราก็เอามาแต่งบ้าน
ครับ
อื
อ่า
แล้วก็เราก็แหมเราก็รักกันนะ
ม อ่า
สะสมมานานแล้วขอบมันก็บิ่นอะไรก็เออ
เออ
fix เลยดีกว่าติดกับผนังเลยให้เขานั่งเฉยๆแล้วก็ถ่ายรูปอะไร
อ๋อ ดู
ดูอ่า
ก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยฮะให้เขา
ครับ
ถูๆอะไรก็อ่ะลองดู
<laughs>
It's driving me crazy, not knowing what's on your mind. Talk to me, talk to me.
โอ้โหบ๊อบบ๊อบบี้บ๊อบบี้ดูห้องนี้
เชิญครับ
อืมอันนี้คือทำเองทั้งหมดเลย
ก็ออกแบบเองนิดหน่อยครับแล้วก็ติดเติดเองอะไรนิดนิดหน่อยหน่อย
ครับ อืม นี่เป็นห้องเป็นคือนี่คือ unit หนึ่งถูกไหมฮะมีห้องรับแขก
ใช่ครับ
มีครัวเล็กๆอ่าแล้วก็เป็นห้องนอน
ครับผม ห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่ที่สุดของบ้าน
อื
ก็คือจะมีห้อง
ม
อ๋อ
รับแขกแล้วก็ห้องนอนด้วยกันฮะ
อ๋อจะเป็นห้องรับแขกแล้วเดี๋ยว
ครับครับ
แต่ห้องห้องนอนของห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่มองเห็นทะเลในตอนเช้า
ครับ อ๋อเดี๋ยวพี่
ครับเดี๋ยวเราตามมา
เดี๋ยว
พาไปดูหน่อย
เลยครับ
ไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า
ได้ไหมครับ
ครับผม
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของข้างๆบ้านนะครับ
ครับ นี่บอร์ด
นี่คืออะไรครับ
อันนี้ก็คือ windsurf board นะครับ
อันนี้ windsurf
โอ
เอาไว้ประดับบ้านหรือว่าบางทีแบบว่าเราอยากให้ลูกค้าที่มาพักเนี่ยลองไปลอยน้ำแล้วก็ใช้ไม้พายนี้
้ ประดับบ้านเนอะ อ๋อก็ไว้ฝึก
ครับ
ขึ้นไปยืนพาย นะฝึกพาย
อ๋อ อ่า
อันนี้ก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่า
พี่ลองอันนี้ไหมพี่
เออ
จะวางไว้ให้ลูกค้าถ่ายรูปส่วนใหญ่มายืน
น่าจะง่ายกว่า อ๋
ครับอ่
ถ่ายรูป
อ
นะคอนเซปต์ของบ้านก็คือแบบว่าคนที่ไม่ได้เล่นนะฮะและไม่คิดจะเล่นแต่ว่าอยากสัมผัส
า ครับ ครับ
มันไม่ได้หาง่ายๆที่บ้านไหนจะมี surfboard มี
เออเออ
kiteboard นานาชนิด
บอร์ดของจริงด้วยนะ
อืม
ของจริงด้วยให้มาลองจับ
เออ ครับ
ใช้งานมาแล้วด้วย
สัมผัสอะไรอย่างนี้ใช้งาน
ครับ
มันรูปไล้
จริงทุกอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยฮะ
ครับ
What's up What's up เอาไม่เอาบ้างอ่ะ
ครับ
อายว่ะพี่
ดูกันดิมี
ไม่เป็นไรครับ
เราจะจัดมุมต่างๆรอบบ้านเพื่อให้คนได้ถ่ายรูปได้ทุกมุม
ครับ อ๋อ
อันนี้คือสำหรับที่เป็นโปรหน่อยใช่ไหมครับที่เป็นแบบติด
ครับ
นี่ wake
ไปเลย
อันนี้ของส่วนตัวของผมที่สะสมมานะครับเอาไว้เล่นเนี่ยผมจะวางไว้บางที
อ๋อ
อันนี้ใช้กับใครป่ะฮะ
ใช้ก็ kite หมดเลยครับแต่เป็นแบบคล้ายๆ
หมดเลยฮะ
wakeboard style ฮะ
เออ
ใส่บูทก็จะ advance หน่อยเพราะว่า
ครับ
มันเล่น trick อะไรยากขึ้นบางทีเอาฟินออกเพื่อให้มันลื่นขึ้นให้มันให้มันสนุกสนานแบบ
อ่า
อืม
มันมันมันรู้สึกว่ามันตื่นเต้นนิดนึงว่าเอ้ยมันยากขึ้นนิดนึง
โห
ครับ
ครับผม
ครับก็อีกสไตล์หนึ่ง
Nature songs. I don't want this feeling to go away.
ผมไม่รู้ว่า ฝันสุดท้ายของตอนแก่ผมจะคืออะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือต้องคืนกำไรให้สังคม
อืม
สร้างสิ่งดีๆให้เยาวชน
ครับ
แล้วก็ ให้เขาเรียนรู้ ในสิ่งที่เป็นอะไรธรรมชาติของชีวิตก็คือรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย โดยใช้กีฬาตัวนี้มาเป็นสื่อ
Down. Who's to say what's impossible and can't be found? I don't want this feeling to go away.